ข้อนี้โจทย์ถามว่าจำนวนเต็มตั้งแต่ 1 ถึง 500 ที่หารด้วย 3 หรือ 5 ลงตัวมีทั้งหมดกี่จำนวน ข้อนี้เราจะใช้ความรู้ในเรื่องเซตมาช่วยในการแก้ปัญหาโจทย์นะครับ จากสูตร NA union B เท่ากับ NA บวก NB ลบด้วย NA intersect B NA คือจำนวนสมาชิกของเซตที่หารด้วย 3 ลงตัว ส่วน NB เนี่ยคือจำนวนเซตของจำนวนสมาชิกที่หารด้วย 5 ลงตัว เรามาหา NA กันก่อน จำนวนสมาชิกที่หารด้วย 3 ลงตัว ตั้งแต่ 1 ถึง 500 เนี่ย เราก็นำ 500 ตั้ง เราก็หารด้วย 3 ได้ 166 นั่นคือตั้งแต่ 1 ถึง 500 มี 166 จำนวนที่หารด้วย 3 ลงตัว มาหา NB กันบ้าง เราก็นำ 500 ตั้งหารด้วย 5 เท่ากับ 100 นั่นคือมีอยู่ 100 จำนวนที่หารด้วย 5 ลงตัว ส่วน NA intersect B นั้นก็คือจำนวนที่หารด้วยทั้ง 3 และ 5 ลงตัว นั่นคือครนของ 3 กับ 5 นั่นเอง ซึ่งครนของ 3 กับ 5 เนี่ยก็คือ 15 ดังนั้นตั้งแต่ 1 ถึง 500 มีจำนวนที่หารด้วย 15 ลงตัวอยู่ 33 จำนวน หลังจากนั้นเราก็นำไปแทนค่าในสูตร เพราะฉะนั้น NA union B ก็จะเท่ากับ 166 บวกกับ 100 ลบด้วย 33 ผลลัพธ์ได้ 233 ซึ่งเราสามารถแสดงโดยแผนภาพของเวนออยเลอร์ได้ดังนี้ นั่นคือในส่วนที่แรงเงานั่นเอง เพราะฉะนั้นตั้งแต่ 1 ถึง 500 เนี่ยมี 233 จำนวนที่หารด้วย 5 หรือ 3 ลงตัว